ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งมีตำนานเล่าขานเรื่องของพญานาคนะครับหลายท่านเองคงจะนึกถึงป่าคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
ซึ่งแต่ละวันนะครับก็มีประชาชนนะครับหลายหมื่นคนเดินทางไปท่องเที่ยวไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมายนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับกับรายงานของคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ครับ
ดินแดนอีสานเป็นอีกภูมิภาคหนึ่งที่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมมนต์ขลังมากมาย โดยหนึ่งในนั้นคือป่าคำชะโนด ป่าโบราณลอยน้ำในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ที่มีตำนานเล่าขานเรื่องราวลี้ลับมากมาย โดยเฉพาะความเชื่อที่ว่าดินแดนแห่งนี้เป็นที่ตั้งของเมืองนาคิน ที่พำนักของเจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ และยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล รวมทั้งมีเรื่องราวอีกมากมายที่กลายเป็นข่าวโด่งดังมาหลายครั้งหลายคราว ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตำนานผีจ้างหนัง หรือตำนานเปรตอาจารย์กู้ ปัจจุบันป่าคำชะโนดถูกจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ที่ได้รับความนิยมจากผู้คนทั้งในและต่างประเทศ เดินทางไปสัมผัสและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน ซึ่งนอกจากจะไปบูชาพญานาคราชแล้ว หลายคนยังต้องการดื่มหรืออาบน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่กลางป่าคำชะโนดด้วย เพราะเชื่อกันว่าไม่ว่าใครที่ได้ดื่มหรืออาบน้ำในบ่อแห่งนี้ก็จะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นี่ยังไม่รวมกระแสการตามรอยละครโทรทัศน์ที่ทำให้คำชะโนดยิ่งกลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวมากขึ้นกว่าเดิมทำให้วันนี้ป่าคำชะโนดต้องเร่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบขนาดใหญ่เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ล้นทะลัก ป่าคำชะโนดดินแดนศักดิ์สิทธิ์เปี่ยมมนต์ขลังที่ผู้คนให้ความศรัทธามาตลอดหลายสิบปี แต่วันนี้กระแสความนิยมจากละครโทรทัศน์กำลังทำให้ป่าคำชะโนดในวันนี้ต้องเผชิญกับปัญหารอบด้านจากนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลกันมาเยี่ยมชมครับ จากการตรวจสอบย้อนหลังของทีมล่าความจริงพบว่าคำชะโนดมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมาเป็นระยะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่มีสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ ซึ่งปีรุ่งขึ้นมีการนับต้นชะโนดได้ทั้งหมด สองพัน ต้น จากนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีการปรับปรุงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการขุดสระทางทิศตะวันตกของเกาะ ปีถัดมามีการสร้างสะพานรุ่นที่สอง กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการสร้างคันดินและถนนรอบคำชะโนดมีการนับต้นชะโนดกันอีกครั้ง ปรากฏว่านับได้เพียง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ต้น หายไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต้น ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประกาศให้คำชะโนดเป็น Unseen Thailand จากนั้นจึงมีการพัฒนาสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ รวมทั้งปรับปรุงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์รุ่นที่สอง และสร้างสะพานรุ่นที่สาม นอกจากนั้นในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ยังมีการปรับปรุงด้านเหนือของคำชะโนดและถมที่สร้างลานจอดรถอีกด้วย ปัญหาที่สั่งสมจากการพัฒนาตลอด สี่สิบ ปี ปรากฏในหลายมิติ แต่ที่สำคัญคือผลกระทบต่อระบบนิเวศ เพราะการขุดลอกคลองรอบคำชะโนดทำให้น้ำไหลออกจากพรุในฤดูแล้ง การสร้างถนนรอบเกาะคำชะโนดและการถมที่สร้างลานจอดรถ ส่งผลปิดกั้นทางน้ำหลากและขวางการไหลของน้ำ ส่วนการก่อสร้างต่างๆบนเกาะคำชะโนดก็ส่งผลให้น้ำหนักกดทับจนคำชะโนดดูจะไม่ใช่ป่าลอยน้ำอีกต่อไป สารพัดปัญหาที่ตามมาจากจำนวนนักท่องเที่ยวคือกองขยะ ควันธูปและปัญหาการรบกวนการดำรงชีวิตของต้นไม้จากการทำพิธีต่างๆ ขณะที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็อุดตัน มีน้ำท่วมในคำชะโนด รวมถึงความไร้ระเบียบอื่นๆอีกมากมาย เมื่อเร็วๆนี้จังหวัดอุดรธานีได้ประชุมคณะอนุกรรมการด้านการท่องเที่ยว พร้อมลงพื้นที่จริงเพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆบนเกาะคำชะโนด โดยประเด็นที่เห็นพ้องกันว่าต้องเร่งแก้ไขก็คือ ปัญหาสิ่งแวดล้อมบนเกาะ โดยเฉพาะปริมาณของต้นชะโนดที่ลดลง การให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ ไม่ว่าจะเป็นการนำบายสีที่มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับบ้านด้วย การห้ามโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ด้านจัดระเบียบร้านค้าด้านจัดระเบียบที่จอดรถด้านแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศและต้นชะโนดนะด้านการแก้ไขบุกรุกที่สาธารณะนะด้าน แล้วก็การจัดองค์กรเนี่ยเราจะจัดอย่างนี้
เตรียมรวมงบประมาณ
ผมว่ารวมเลยเฉพาะของชลประทานกับของไอ้ทางทางของทางเนี่ยน่าเป็นร้อยล้านขึ้น
ครับ
เพราะชลประทานในการปรับปรุงตอนนั้นก็อย่างน้อยสี่สิบห้าสิบล้าน
ผมจะใช้คำว่าสองร้อยล้านในการพัฒนา
น่าจะสองล้าน สองปีเนี่ยน่าจะถึง
พัฒนาสองปีสองร้อยล้าน
น่าจะถึงถ้าถ้าถ้าได้เงินมาตามที่คิดนะครับผู้นำก่อให้เกิดขยะก็คือคนที่มาเที่ยวคนที่มาไหว้ก็คือเราก็ออกกฎกติกาใหม่มาเที่ยวแล้วก็เอากลับไปบ้านด้วย จุดธูปเทียนธูปเทียนมันก็ทิ้งกันตรงนั้นเต็มไปหมดก็อาจจะกระทบต่อต้นไม้เขาก็ ไม่ต้องจุดธูปเทียนก็ได้นะครับแต่ว่าไหว้ด้วยใจนี่แหละยกของไหว้ไปไปกราบไปไหว้กล่าวคำเสร็จก็ กล่าวเสร็จก็ยกบายสีกลับรวมถึงการโยนเหรียญเข้าไปเนี่ยก็เกิดความสกปรก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีข้อห้ามหนึ่งห้ามโยนเหรียญห้ามจุดธูปเทียนสองมาไหว้เสร็จก็กรุณานำบายสีกลับไปด้วยนะครับพูดง่ายคือลดปริมาณขยะไม่ให้ทิ้งบนเกาะนั้น
นี่คือในเรื่องของการแก้ของปัญหาเรื่องระบบนิเวศ
ครับ ครับ ครับ
โจทย์ชุดใหญ่ของคำชะโนดและจังหวัดอุดรธานีณเวลานี้ คือการสร้างสมดุลระหว่างพลังศรัทธา การพัฒนาและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อรักษาผืนป่าคำชะโนด เกาะลอยน้ำและตำนานพญานาค ให้คงอยู่คู่ดินแดนอีสานไปตราบนานเท่านาน ดนุพล นิวาเวศถ่ายภาพ อนุรักษ์พินสวัสดิ์ทีมล่าความจริง นาว ยี่สิบหก รายงาน